ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ1ใน72ปีศาจที่คอยรับใช้กษัตริย์โซโลมอนนะครับเรื่องราวของปีศาจตนนี้จะเป็นอย่างไรเชิญไปชมกันได้เลยนะครับซากันเป็นปีศาจตนที่61ในแดนนรกครองตำแหน่งเกรทคิงและเพรดซิเดนท์คุมแดนตะวันตกมี33พยุหเสนาภายใต้บังคับบัญชาซากันจะปรากฏกายในร่างของกระทิงที่มีปีกของกริฟฟินบางคนก็บอกว่าซากันจะปรากฏกายในร่างของคนหัวกระทิงที่มีปีกของกริฟฟินซากันสามารถทำให้คนฉลาดสามารถเปลี่ยนไวน์ให้กลายเป็นน้ำเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นไวน์และเปลี่ยนเลือดให้กลายเป็นไวน์ได้บางคนยังบอกอีกว่าซากันสามารถเปลี่ยนเลือดให้กลายเป็นน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันให้กลายเป็นเลือดและเปลี่ยนคนโง่ให้กลายเป็นคนที่ฉลาดขึ้นซากันสามารถเปลี่ยนโลหะเป็นเหรียญชนิดเดียวกับโลหะได้เช่นเปลี่ยนทองให้เป็นเหรียญทองซากันจะแข็งแกร่งที่สุดในช่วงเดือนมกราคมในวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 เอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของซากัน1ใน72ปีศาจที่คอยรับใช้กษัตริย์โซโลมอนนะครับถ้าหากท่านใดชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ